Hi everybody, I'm ใบเฟิร์น สวัสดีค่ะใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ฤทธิ์วิเศษไพบูลย์ค่ะ ส่วนตัวเคยชอบภาษาอังกฤษค่ะ แต่พอรู้สึกว่าเราอะพูดไม่ได้แล้วจะเฮ้ยกลัวจังเลยเจอฝรั่งต้องเดินหนีเดินหนีเดินหนีแล้วหนูก็จะเป็นคนแจ็คพอตที่แบบชอบมีต่างชาติมาถามทางเขาก็จะ เนี่ยมาตอบดิเรียกเพื่อนมาตอบดีเลยแค่ตัวเองไม่กล้าตอบ จริงๆขอล่ามเลยค่ะกลัวภาษาอังกฤษขนาดขอล่ามแต่ว่าจริงๆก็มันจะเป็นจะเป็นต้องใช้เวลาพูดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคะ คือแบบนอกจากเรามีล่ามเลยพูดผ่านล่ามก็ไม่ได้หนักใจเราใช่ไหมคนก็จะแบบอยากคุยเองเหมือนกันเวลาแฟนคลับเข้ามาหาหรือพูดบนเวทีขอบคุณเขานิดนึงอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นคนเยอะมากเยอะจนเหมือนเวทีถล่มเฟิร์นอยู่กับพี่โอสองคนตัวสั่นมากแล้วก็ให้เฟิร์นพูดอะไรสักอย่างเฟิร์นก็ thank เสียงสั่นมาก thank you thank you อยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองพูดว่า thank you จนลงมาถึงข้างล่างแล้วคนแซวว่า thank you คืออะไรอ่ะเคยเรียนหนังสือวะเนี่ยแล้วถึงได้ฟังเฮ้ยตายแล้วตัวเองพูด thank you จริงๆอยากอายอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราแบบไม่ค่อยกล้าพูดเข้าไปอีกอ่ะแฟนเขาก็กรี๊ดไม่รู้เขาได้ยินหนูพูดหรือเปล่าหรือกรี๊ดขำหนูก็ไม่รู้ ไปกับคุณแม่สองคนแล้วคือแบบเหมือนเราจะเข้าไปแบบ เหมือนเข้าเข้าประเทศอเมริกาแล้วข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรที่เขาจะต้องมีสัมภาษณ์เราก่อนเข้าประเทศเขาอะ ที่สนามบินนั่นแหละค่ะเขาก็ถามว่ามาอยู่กี่วันแล้วเฟิร์นกับแม่ก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีทั้งคู่เขาหนูก็ไปอยู่สิบวันแม่หันไปตอบอย่างมั่นใจเลยว่า ten years <laughs> แล้วเขาก็ตกใจมากว่าโอ้ ten years หนูกับแม่ก็อืมอืมสักพักนึงเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ten years ค่ะ ten day ten day อย่างเงี้ยแย่ทั้งคู่อะก็อายมากทุกวันนี้พ่อยังแซวอยู่เลยค่ะหลายปีผ่านไปพ่อยัง ten years ten years อยู่นั่นนะคะ ถ้าเกิดเป็นงานแล้วคงขยายธุรกิจเราไปได้ไกลขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็สามารถแบบอธิบายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นแล้วเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นอยากเที่ยวอยากไปที่แบบตอนนี้เราเฟิร์นไม่กล้าไปเที่ยวเพราะว่าเฟิร์นกลัวว่าเฟิร์นจะแก้ปัญหาตรงหน้าไม่ได้เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คุยกับใครไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าตัวเองพูดได้คงแบบกล้ามากที่จะไปไหนมาไหนมากขึ้นอะไรเงี้ยเปิดโลกให้ตัวเองมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเราสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ย ก็อยากชวนชวนนะคะเพื่อนๆวัยรุ่นเด็กๆน้องๆเนี่ยมาฝึกภาษาอังกฤษกันคือเริ่มตั้งแต่วันนี้เฟิร์นเองก็ต้องเริ่มเหมือนกันค่ะแล้วก็ฝึกไปด้วยกันเพราะว่าอนาคตเรามีโอกาสได้ใช้เยอะติดต่อสื่อสารได้ไปเที่ยวได้เปิดโลกกว้างหลายๆอย่างภาษาอังกฤษช่วยเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะได้ในนิตยสาร I Get English ฉบับเดือนมีนาคมค่ะแล้วก็ฝากภาพยนตร์ Cat Out Bag ด้วยนะคะสี่มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ